สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะจับข่าวคุยกับยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์นะคะ เราพบกันที่นี่สถานีโทรทัศน์สุวรรณภูมิค่ะ ช่วงเวลา 3 ทุ่มครึ่งจนถึง 4 ทุ่มนะคะ ทุกค่ำคืนวันจันทร์ถึงศุกร์พบเจอกันค่ะ วันนี้วันศุกร์ปลายสัปดาห์ 18 สิงหาคม 2566 นะคะ คุณผู้ชมคะที่บอกว่าประเทศรอไม่ได้ ประเทศรอไม่ได้ ตอนนี้เรากำลังรอรัฐบาลกันอยู่นะคะ ก็เรียกว่ารอกันมาเนิ่นนานพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ นับตั้งแต่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาเราเลือกตั้งกันมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะ 3 เดือนกว่าๆแล้ว ก็ยังไม่เห็นความชัดเจนในการร่วมรัฐบาลกันอย่างสะเด็ดน้ำสักทีเดียวนะคะ การที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นเนี่ยนะคะ ที่จะรวมกับพรรคอื่นๆ รวมกว่า 10 พรรคเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่ชัดเจน แล้วก็ไม่รู้ว่าวันที่ 22 สิงหาคมที่จะถึงนี้จะมีการโหวตเลือกนายกนะ ครั้งที่ 3 นี่นายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งเป็นแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยจะผ่านไหมนะคะ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ ตอนนี้หลากหลายสาขาอาชีพยังต้องรอการแก้ไขปัญหาของประเทศกันอยู่นะคะ โดยเฉพาะเกษตรกรไทย วันนี้เราก็เลยจะให้ความสำคัญกันหน่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของนโยบายทางการเมือง ตอนนี้มันสูญญากาศอยู่หรือเปล่านะคะ กับชาวนาไทยเกษตรกรไทยเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวจะพูดคุยกับคุณปราโมทย์ เจริญศิลป์ท่านเป็นนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยค่ะ สวัสดีค่ะนายกปราโมทย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ นายกคะเห็นว่าช่วงนี้เข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวกันแล้วใช่ไหมคะ ชาวนาไทยทั่วประเทศ
ครับผมเกี่ยวนาปรังครับ
ค่ะค่ะ เห็นว่าปีนี้เนี่ยรายได้ของราคาข้าวนะคะ ต่อตันนี่ดีกว่าปีที่ผ่านมาเหรอคะ เล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่ามันเป็นเพราะปัจจัยใดอะไรยังไง เป็นเพราะว่ายังไม่มีรัฐบาลหรือเปล่าหรือยังไง
ก็เป็นไม่เกี่ยวกับภาครัฐนะตอนนี้
ค่ะ
มันเป็นนาทีทองของเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศที่ทำนาปรังนะ เพราะว่า
อืม
ข้าวที่เราได้เป็นบทที่ผมพูดนาทีทองเนี่ย
อืม
เพราะว่าข้าวเราเนี่ยตอนนี้ราคาสูง ราคามัน
ค่ะ
ดีมันในรอบประวัติศาสตร์เลย15 ปีเนี่ยเพิ่งจะมีเนี่ยราคาที่มันสูงปีนี้
โอ้ โอ้โฮ ค่ะ
เหตุผลที่ราคามันสูง เพราะว่า
อืม
อินเดีย
อา
ประกาศ ระงับการส่งออก
อ๋อ
ข้าวขาว มันก็เลยมันต้องเอาวันที่
ค่ะ
22 กรกฎาคม 2566 เนี่ย
อืม
พอประกาศอินเดียประกาศปิด ไม่ส่งข้าว
อืม
ขาว ไปต่างประเทศ เราก็ได้รับอานิสงส์ตรงนี้คือราคาของเราก็พุ่งขึ้นมา
อ๋อ
แต่มันก็พุ่งแบบก้าวกระโดดนะมันเร็วเกินไป
อืม
ผมก็มองว่าเร็วเกินไป
อา
สูงเกินไปอ่ะตันหนึ่ง 2-3 พันเนี้ย จากเดี๋ยวนี้ตะเกียบตัดสดความชื้น 25 ขึ้น
อืม
ที่ล่าสุดเนี่ย 12,500 ครับ
12,500 ต่อตันเนาะ
ครับข้าวขาวฮะข้าวกอขอ
ค่ะ แล้วถ้าข้าวหอมมะลิล่ะคะ
ข้าวห้า มะลิตอนนี้ยังไม่มีครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำ
อ๋อ
ต้องเลยจากสิงหากันยาไปเลยก็จะเริ่มกันครับ
อ๋อเอาเป็นว่าตอนนี้ราคาข้าวดีเพราะปัจจัยภายนอกเนาะอินเดียเขางดส่งออกกันเนี่ยนะคะทีนี้นิดหนึ่งค่ะเห็นว่าพอราคาข้าวดีเนี่ยชาวนาบางส่วนบางพื้นที่เริ่มมีการแผ้วถางและเริ่มมีการเผาเพื่อที่จะทำพื้นที่ทำนากันเนี่ยนะคะอันนี้มันจะเป็นปัญหาไหมคะ
ครับ
คุณปราโมทย์มองยังไง
ก็ผมก็จะเตือนสักนิดนึงเพราะว่าในนามในฐานะที่เป็นนายก
อา
ก็คือเราต้อง ค่อยๆปรับอ่ะเพราะว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าอินเดียเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะหยุดได้นานเท่าไหร่ ถ้าเขาหยุดไม่นานเขาประกาศส่งออกเราก็จะ
อืม
รับผลกระทบเลยคราวนี้ข้าวจะร่วงเลยราคาพอผมมองแล้วจะร่วงลงมาอยู่แค่ไม่เกิน7-8,000
อา
บาท
โอ้โฮร่วงเยอะจัง โอ
ครับเพราะว่าตอ้นเนี้ยผมก็มองว่าตรงนี้คือเรามันมีเอลนีโญ ที่เข้ามามันร้อน
อาค่ะๆ อืม
และข้าวเราเนี่ยมันผลิตเข้ามาแล้วเนี่ย ต่อไปเนี่ยมันทั้งต่อถ้าเจอกับเอลนีโญ เรื่องร้อนนะข้าวเรารับไม่ค่อยได้หรอก
อืม อื
เพราะว่า
ม
มันจะได้ไม่เต็มร้อยอะพูดง่ายๆข้าว
ค่ะ
เมล็ดข้าวครับ
ค่ะค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เราต้องรับมือจริงๆนะคะคุณปราโมทย์เพราะว่าจริงๆแล้วล่าสุดวันนี้ก็มีข่าวว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะเขาได้มีการจัดตั้ง
ครับ
กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมคือเรียกว่าเป็นกรมโลกร้อนแล้วนั่นหมายความว่าเราต้องมีการรับมือกันอย่างจริงจังโดยเฉพาะภาคการเกษตรจริงๆทีนี้พอโลกร้อนและหนึ่งปัญหานี้ใหญ่ทีเดียวนะคะตอนนี้ยังไม่มีรัฐบาลอีกนะคะน่าจะปลายเดือนสิงหาหรือว่ากันยาก็ยังไม่ทราบได้ ตรงนี้มันเป็นสุญญากาศไหมคะทำให้ ชาวนาหรือว่า คนที่อยู่ในวงการเกษตรเนี่ยตอนนี้เคว้งหรือเปล่าคะตอนนี้อารมณ์มันเป็นยังไงคะนายก
คือผมบอกตรงๆว่าเรียนตรงๆเลยคือไม่เฟ้ง เพราะว่ารัฐบาลที่จะเข้ามาในใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาเป็นรัฐบาล
อ๋อไม่เคว้งอืม ค่ะ
พวกผมเนี่ยต้องอยู่แต่ที่นโยบายแต่ละพรรคที่เขาเข้ามาเนี่ย มันมีอะไรเพราะว่าแต่มันจะเปลี่ยนตลอด พอเปลี่ยนรัฐบาลทีนโยบายก็เปลี่ยนไปที
อืม นั่นน่ะสิ
มันจะเปลี่ยนตามของนโยบายแต่ละรัฐบาลที่ขึ้นมาเราก็ต้องเฝ้าดูว่านโยบายเขาจะมาแบบไหน
ค่ะ อา
เรารับได้ไหมหรือจะแก้ปัญหาอะไรให้เกษตรกร เราเนี่ยเพราะว่าสิ่งสำคัญที่ผมจะเรียกร้องเนี่ยมันมีแค่4-5ข้อเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะไล่เรียงมาเลยเราเรียกร้องอะไรบ้างเราอยากได้อะไรบ้าง
ที่ถ้า งานคือถ้ารัฐบาลไม่ว่ารัฐบาลผมก็เรียกร้องก็คือไอ้โครงสร้างพื้นฐานของชาวนาเราเนี่ย
อืม
หนึ่ง เราต้องมีแหล่งน้ำแหล่งน้ำธรรมชาติแหล่งน้ำที่บ่อบาดาลหรือว่าห้วยหนองคลองบึงต้องขุดให้เราเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ตอนหน้าแล้ง
อืม ค่ะ
ข้อที่สอง เครื่องพันธุ์ข้าวต้องหาพันธุ์ข้าวมาใหม่ๆที่ตอบโจทย์ได้คือต่างประเทศต้องการแล้วเราผลิตผลผลิตต่อต้านต่อโลกแล้วก็ได้ผลผลิตสูง
ค่ะ อืม
คืออายุน้อย 95 ถึง 100 วัน ไม่ใช่ 120 วัน
อืม
130 วัน
อ
มันระยะยาว
ืม
ข้อที่สาม ก็คือพักหนี้เกษตรกรสัก3 ปีหรือ5
อืม
ปีไม่ใช่พักต้นและเดินดอกขอให้พักทั้งต้นทั้งดอกให้ชาวนาเรายืนได้
อืม
ลืมตาได้ก่อน
อืม
ตั้งตัวได้แล้วเราค่อยว่ากันตรงนั้น
อืม ค่ะ
แล้วก็สี่เรื่องปัจจัยการผลิต ลดต้นทุนให้เราคือเรื่องปุ๋ยเราต้องใช้ปุ๋ย
อืม
ใช้ยาปราบศัตรูพืชยาเพลี้ยยาหนอนใช้น้ำมัน
อืม ค่ะ อืม
อันเนี้ยให้มันปัจจัยให้มันลดลงมา ตรงนี้เรามันก็จะต้นทุนการผลิตเราจะต่ำข้อที่ห้าก็คือสวัสดิการชาวนา
เนาะ ค่ะ
อันนี้ก็สำคัญคือชาวนาเราเนี่ยอายุ60แล้วเนี่ย
อ๋อ
ทำนาก็คงไม่ไหวแล้ว
อืม อืม
เราก็อยากจะให้รัฐช่วยมองเราว่าใครก็ไม่ได้ที่เป็นรัฐบาลว่าอายุ60ชาวนาที่ขึ้นทะเบียนไว้เนี่ย ให้เขาสักเดือนละ3,000เนี่ย
อืม
ตอบแทนเขาที่เขาทำนาเลี้ยงคนทั่วประเทศ
อืม อื
ครับ
ม อืมตอนนี้เรื่องของปมเบี้ยยังชีพคนชรานี่ก็เป็นประเด็นร้อนเหมือนกันนะคะแต่อันนี้เนี่ยอยากจะขอเฉพาะสวัสดิการชาวนาที่มีอายุ60ปีขึ้นไปเขาทำนามาทั้งชีวิตน่าจะให้บำนาญเขาเนี่ยเดือนละ3,000อันนี้ในมุมมองของเราเนาะ
ครับ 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 ครับ
อ๋อค่ะๆทีนี้ถ้าไล่เรียงมาทีละประเด็นเลยเนี่ยนะคะอย่างประเด็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของการขุดบ่อน้ำสร้างแหล่งน้ำในการทำนาตอนนี้ปัญหาคือ มันยังจะไม่มีนโยบายออกมาจากรัฐบาลน่ะสิเพราะว่ายังไม่มีรัฐบาลตอนนี้มันก็เลยเหมือนกับยังนิ่งอยู่คือจะไปขุดท้องที่นั้นท้องที่นี้งบมันยังไม่ลงมาคือมันยังไม่เกิดใช่ไหมคะอย่างปัจจัยแรกเนี่ย
อ่ะ คือตอนนี้มันก็มีเป็นบางส่วนที่เขาทำให้แต่มันก็ยังไม่ครอบคลุมทั่วประเทศ
อืม ค่ะ
คือสำคัญที่สุดเกษตรกรทั่วประเทศเนี่ยถ้ามีน้ำ ทำได้ทั้งหมดทั้งทำนาทำสวนทำไร่ทำได้ทุกอย่างถ้าแหล่งน้ำเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยผมมองดูแล้วแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยเยอะ
อืม
ห้วยหนองคลองบึงที่ตันคลองไส้ไก่อะไรที่เนี่ยมันเป็นที่สาธารณะเยอะ
อืม ค่ะ
เยอะมากถ้ารัฐบาลให้ความสนใจเกษตรกรเหมือนต่างประเทศเหมือนเวียดนามเนี่ย
อืม อืม อืม
เวียดนามนี่เขาหาแหล่งน้ำให้เกษตรกรนะข้าวเขาผลิตได้ไร่ละตันกว่า
อืม อ
ของเราถ้าข้าวเพราะน้ำเขาดี
ื ม ค่ะ
ท่านในเมื่อน้ำเขาดีเนี่ยข้าวเราก็เหมือนกันข้าวของประเทศไทยเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าต่างประเทศอื่นสู้ของเราไม่ได้
สู้เราไม่ได้
นะคือข้าวของเรานี่มันมาตรฐานและอย่างแล้วการผลิตเนี่ยชาวนาเราสนใจตอนเนี้ยเพราะว่าชาวนาเราไม่ใช่เด็กรุ่นใหม่ๆนะเป็นเด็กเรื่องดังรุ่นเก่าๆอ่ะ
อืม อืม อืม
คือก็ทำนาคือปรับปรุงตัวมาตลอด
ค่ะๆอา
ที่ผมสัมผัสเนี่ยคือก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับสภาพตัวเองตลอดเพื่อจะทำนาให้ได้ ทำให้ได้ผลผลิตสูงครับ
เออ ค่ะ เรียกว่าเป็นต้นทุนหลักเลยนะเรื่องของแหล่งน้ำเพราะว่า
ครับ
บางพื้นที่มันไม่พอจริงๆแล้วโอ้โฮเนี่ยพอเข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนิโญนี่เรามีการประชุมกันไหมคะว่าเราจะปรับตัวกันยังไงมันยิ่งแล้งไปไม่รู้จะ1ปีหรือ2ปีตรงเนี้ยประเด็นเนี้ยเรามีการ ได้มีการพูดคุยกันยังไงว่าเราจะปรับตัวยังไงบ้าง
ก็ผมก็ได้พูดคุยกันเป็นบางส่วนคือเราต้องปรับปรุงตัวเองคือเราต้องหาแหล่งน้ำก่อนด้วยตัวเองก่อนที่เราจะไปขอก็คือน้ำเราต้องทำนาเราทิ้งไม่ได้อยู่แล้ว
อืม อืม ค่ะ
เรา คืออยากได้ไม่เต็มร้อยล่ะผมว่ามันเต็มร้อยแต่ชาวนาก็ต้องทำนาคือความเสี่ยง
อืม
มันก็มีสูงแต่เราก็ต้องทำอ่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำเราจะทำอะไร
ค่ะ
จากได้ร้อยได้ไร่ละตันสมมุติได้ไร่ละตันเราน้ำมีอะไรมี เหลือแค่600-700 500-600เขาก็ต้องทำครับแต่ทีนี้
ค่ะ
สำคัญที่สุดคือตอนนี้รัฐบาลใครก็ขึ้นมาแล้วแต่ขอให้เล็งเห็นเกษตรกรคือให้ความสำคัญกับชาวนาและเกษตรกรของหลักของประเทศเลยดีกว่าเพราะถ้าไม่มีชาวนาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าชาวนานี่ทำนาเลี้ยงคน
อืม อืม
ทั้งประเทศหนึ่งส่งออกก็อันดับหนึ่งของประเทศ
อืม ค่ะ
เนี่ย
อืม
เงินก็เข้ามาจากการทำนาทำ ไร่ของเราเนี่ยครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อนนะคะจากนายกปราโมทย์ทีนี้ กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการที่จะแก้ไขปัญหานะคะที่เข้ามาบริหารจัดการเรื่องน้ำอะไรต่างๆแน่นอนมันก็จะมีกระทรวง เกษตรและสหกรณ์ถูกไหมคะกระทรวงพาณิชย์นะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคือ3กระทรวงเนี้ยต้องรู้เรื่องชาวนาจริงๆอ่ะเออมันถึงจะแบบว่า
โอ้ ครับ
action แล้วก็ลงไปแก้ไขปัญหาได้อันนี้เราคาดหวังไหมคะเพราะว่ารัฐบาลครั้งนี้ก็เป็นรัฐบาลผสมเนอะแล้วเป็นผสมแบบข้ามสายพันธุ์ด้วยข้ามขั้วด้วยอันนี้มองว่า
ก็
<tsk> มันจะมีปัญหาอะไรไหม
ผมก็ยังมองลึกๆว่าถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยกระทรวงเกษตร แล้วกระทรวงพาณิชย์
อา
กระทรวงทรัพยากรน้ำและสิ่งแวดล้อมถ้าสามกระทรวงถ้าไม่เข้าใจหรือว่าที่ไม่เป็นงานพูดถึงว่ารัฐมนตรีที่เข้ามาไม่เป็นงานนะ
เออ จ้ะ
ไม่รู้ลึกเรื่องการเกษตรหรือว่าอะไรพวกนี้ผมว่าจบนะ
เนาะจริงนะ
แล้วจริงๆอะผมนะบอกตรงๆว่าผมไม่อยากไปแบมือเขาจะหาว่าผมแบมือขอเพราะเวลาผมไปพูดไปขอก็เนี่ยเขาก็หาว่าเกษตรกรเอาแต่แบมือขอเนี่ยผมเจอมาแล้ว
เออ อืม อืม
มันเป็นความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับพวกผมมาเยอะแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ถ้าไม่ทำคุณทำคือเปลี่ยนทีคุณก็เปลี่ยนนโยบายทีแล้วถ้าเกิดเอาคนที่ไม่เป็น
อืม
ไม่รู้เรื่องเกษตรกรเนี่ย
อืม
ว่าหนึ่งสองสามเป็นยังไง สภาพการทำนาทำมาต้องการอะไรอะไรก็ไม่ได้
อืม อืมอืม
มันก็คือไปไม่รอดผมบอกตรงๆว่าสามกระทรวงเนี่ยสำคัญสามกระทรวงหลักเนี่ยสำคัญเลย
ไปไม่รอด เนาะเนาะเกษตรทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและพาณิชย์นี่ด้วยสำคัญมากๆเลยสำหรับชาวนาดังนั้นเนี่ยคือถ้าแบบมาคนละทิศคนละทางคนละพรรคกันนี่บางทีมันก็
ครับ ใช่ครับ
มันก็ปวดหัวเหมือนกันนะมันก็น่าคิดนะท่านนายกเนาะ
ก็เหนื่อยก็เหนื่อยอีกพอเราไปพูดเขาก็จะหาว่าเราแบมือขออีกมันอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือแหมมันพูดยากนะผมว่าคนที่จะเป็นคือทุกคนก็อยากจะเป็นหมดแต่เป็นแล้วรู้เรื่องไหม
อื ม
อย่าง
ค่ะ
พูดง่ายๆเลยอะเราเป็น ไข้หวัดแต่ไปฉีดยาแก้ไปหาหมอหมอฉีดยาแก้ปวดท้องให้อย่างนี้มันไม่ใช่
เออมันจะถูกจุดไหม
คนละเรื่อง
อะ
มันไม่ตรงไข้ไม่ตรงยาไง
นะคะอันนี้ก็ต้องหวังพึ่งกันแหละนะคะ
ครับ
นโยบายของรัฐบาลทางการเมืองเนี่ยนะมันมีผลกระทบมันเอื้อ กับชาวนา มากน้อยแค่ไหนยังไงสมมุติว่ารัฐบาลชุดนี้แกนนำพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยเขาพูดถึงเรื่องของการพักชำระหนี้ไหมคะคุณปราโมทย์
ก็ไม่เห็นยังไม่เห็นมีการมีอะไรที่เป็นหลักมาให้แน่นอนเลยผมก็พยายามตามดูอยู่
ก็ อืมก็ยังไม่ชัดเจน
นะคือจริงๆอะสมัยก่อนพรรคเพื่อไทยเขาก็เก่ง
อืม อืม
ใช่ไหมต้องกับรุ่นทักษิณ
อืม หลาย
รุ่น
เป็น10ปีที่แล้วนะเออ
ยิ่งลักษณ์
ค่ะ
เขาก็สนใจเรื่องเกษตรกร
อืมอืม
เยอะแต่ทีนี้เขามันเป็นพรรคเดียวพรรคไม่ได้ร่วมมาหลายพรรคแต่ครั้งนี้มันหลายพรรค
อืม
เพราะว่าไม่แน่ใจว่าทางพรรคเพื่อไทยจะได้อยู่เกษตรหรือเปล่า
อื
จะได้อยู่กระทรวงเกษตรไหมกระทรวงพาณิชย์ไหมกระทรวงทรัพยากรน้ำไหมเราก็ไม่รู้ว่าใครเพราะมันเข้ามา10
ม อาจะมีสัก เออ อา
ปี15พรรคแล้ว เยอะแยะไปหมด
<chuckles> ค่ะโอ๊ยแสดงคุณปราโมทย์ก็หวังสิว่าโอ๊ยเนี่ยถ้าพรรคแกนนำเนี่ยอย่างเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยทำผลงานไว้อะเนาะเรื่องของเกษตรอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังหวังใช่ไหมว่าถ้าเขามาคุมกระทรวงเหล่านี้เนี่ยเฮ้ยมันน่าจะรุ่งหรือว่าไปรอดกันเนาะชาวนาไทย
ก็ในพรรคเพื่อไทยตอนนี้ก็มีใหม่ๆมีเก่าๆอยู่ก็หลายคนที่ผมมองดูนะผมไม่เอื้อกับรัฐบาลผมไม่เอื้อกับพรรคการเมืองไหนนะ
อืม ค่ะ ไม่ได้อิงพรรคไหนอา
ผมไม่อิงพรรคไหนแต่ทีนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยเขาจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาตรงนี้ได้ถ้า
อืม
กระทรวงหลักๆที่ผมพูดเนี่ย3กระทรวงเนี่ยเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนเนี่ยต้องการตรงนี้มากที่สุดคือต้องการผู้รู้และรู้จริงแล้วก็เข้าใจครับ
อืม ค่ะต้องรู้จริง ใช่ใช่ โอ้นะก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะคะแต่ว่าปัญหามันรอการแก้ไขไม่ได้บางทีเราก็ต้องช่วยตัวเองกันก่อนถามถึงปัญหาสอง
ครับทุกวันนี้เราก็ช่วยตัวเองอยู่แล้วไงก็ต้องช่วยตัวเองกันก่อน
ใช่ ก็ จริงๆก็เห็นใจชาวนานะก็แบบเหนื่อยแล้วก็เป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะ
ครับ
นายกปราโมทย์ทีนี้มันมีอยู่2เรื่องที่น่าสนใจคือเรื่องของคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวนาเนี่ยเรื่องของการพักชำระหนี้ถามถึงสถานการณ์หนี้สินชาวนาต้นทุนการผลิตอะไรอย่างเงี้ย มันหนักหนาขนาดไหนมันสาหัสขนาดไหนคะปัญหานี้เนี่ย
คือปัญหาชาวนาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าชาวนาตอนนี้ทำนามาติดหนี้ธกส.ประมาณ 80-90% ต้องกู้ธกส.มา
อืม อืม ใชค่ะ
พอเวลาแล้วนี่คือมันปัญหาที่หนักเลยทั้งดอกทั้งต้นหมุนดอกหมุนต้นพอเกี่ยวข้าวเสร็จก็ไปขายขายเสร็จก็เอาเงินไปใช้หนี้ธกส
เนาะ ไปใช้หนี้ค่ะ
พอใช้หนี้เสร็จทั้งต้นทั้งดอกก็กู้กลับมาอีก คือที่ผ่านมาคือเราเจอปัญหาเรื่องภัยแล้งเรื่องโควิดพวกน้ำท่วมอะไรเงี้ยเราก็เจอมาแล้วทีนี้รัฐบาลบางเขาก็พักต้น
โอ๊ย อืม ค่ะ อา
พักต้นจริงครับปีสองปีแต่เขาเดินดอก
เนี่ยประเด็นมันคือตรงนี้แหละไม่พักดอกอืม
เอ้า นี่ ไม่พักทีนี้ผมอยากจะเรียกร้องนิดนึงว่า
อืม
ฝากนิดนึงว่าให้พักทั้งต้นทั้งดอกหยุดให้เรายืนได้สักหน่อยตอนนี้เรากำลัง
อืม
ล้มอยู่อะเรายังไม่ได้
ค่ะ
กระดกหัวขึ้นมาเลยแต่ถ้าเขาหยุดให้เราสัก3
อืม
ปีหรือ5 ปีทั้งต้นทั้งดอกเนี่ยไม่ได้เข้าข้างชาวนานะไม่ได้เข้าข้างตัวเองถ้าเขาหยุดให้เราได้แล้วให้เรายืนได้ตั้งไข่ได้แล้วยืนได้
อืม อืม
สัก4-5 ปีเนี่ย เราสามารถจะกลับมา
อืม
เป็นตัวของตัวเองได้ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นชาวนาเราตอนนี้ชาวนามีวินัยเยอะในการใช้เงินใช้ทองครับ
ค่ะ อื ม ค่ะแต่ว่าปัญหาคือเรื่องต้นทุนการผลิตนั่นแหละโอ้โฮปุ๋ยเนาะค่าน้ำมันทีต่างๆก็แพง
ปุ๋ยก็แพง ยาก็แพงน้ำมันก็แพงคือเราต้องใช้อ่ะ
อื
พอใช้ขึ้นมาเราก็ต้องเอาเงินที่ธกสที่เรากู้เข้ามาเนี่ยมาซื้อมันก็หมดไปกับตรงนี้แต่ถ้าเราหยุดได้สักปีที่เรากู้กันมาสมมติกู้มาสิ
ม ค่ะ อา
พอเราเกี่ยวข้าวได้เนี่ยเราก็จะมีเงินเหลือแต่หยุดให้เราซะก่อน
อืม อืม
เอาเงินก้อนนี้มาหมุนอยู่เดี๋ยวมันก็น่าจะไปได้ครับ
ค่ะค่ะเรื่องพักหนี้พักต้นพักดอกนะคะอันนี้กากบาทเอาไว้เลยว่าอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วยหน่อยอันนี้มันเป็นปัญหาจริงๆเอ๊ะพี่ปราโมทคะตอนนี้เนี่ยมันมีโครงการที่ยังคงอยู่เนาะจะเป็นรัฐบาลชุดรักษาการเนี่ยที่มันยังเหมือนกับพอหล่อเลี้ยงหรือว่าช่วยเหลืออย่างเช่นโครงการประกันที่นาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีไหมคะที่เป็นโครงการช่วยอะช่วยชาวนาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม เพราะมันมีโครงการประกันรายได้ของ
มีอะไรไหม อืม
รัฐบาลชุดที่แล้วมันก็ดีระดับหนึ่งแต่ทีนี้ทางรัฐบาลก็จ่ายน้อยเฉพาะปีนี้นะจ่ายน้อยเพราะว่าข้าวราคามันสูงมาตลอด
ค่ะ อ๋อ
ข้าวราคาสูงมาตั้งแต่ปีที่แล้วก็ไปปีนี้คือ
อืม
รัฐบาลก็ช่วยคือรัฐบาลไม่ต้องจ่ายมากอย่างเขาตั้งไว้10,000เนี่ย
ค่ะ
เขาจะช่วยถ้าเราขายไม่ถึงเขาก็จะช่วยในส่วนที่ขาดแต่ทีนี้มันเกิน
ที่ขาดไป อ๋อก็เลยไม่ต้องมาช่วยมาก
ราคามันอัพขึ้นมาสูงไงแล้วราคาที่รัฐบาลตั้งไว้
อื มๆ อืม
32 ครั้งนะที่ประกันรายได้ก็ไม่ต้องจ่ายอะไรมากมายข้าว5
ค่ะ
ชนิด
อ๋อ
ที่ทำให้ มันก็ข้าวเพราะข้าว แล้วข้าวเหนียวก็ราคาดีข้าวมะลิก็ราคาดีปทุมก็ราคาดีข้าวขาวก็ราคาดี
อืม อืม
มันก็เลย รัฐบาลก็ไม่ต้องใช้เงินมา support กับชาวนาตรงนี้ครับ
ค่ะ โอ้เหมือนโชคดีอะเนาะที่ปีนี้ข้าวราคาดีแต่มันก็ประมาทไม่ได้เราก็ไม่แน่ใจว่าอีก2ปีข้างหน้าถ้าอินเดียฟื้นเวียดนามฟื้นมันเราก็มีคู่แข่งใช่ไหมคะสถานการณ์คู่แข่งเป็นไงบ้างอะคะ
ครับ
ท่านปราโมทย์
ถ้าผมบอกตรงๆเลยถ้าอินเดีย เขาผลิตข้าวได้100 140 120 130 ล้านตัน
อืม
นะถ้าตอนนี้เขายังสั่งข้าวนึ่ง ยังออกข้าวนึ่งถ้าเขาหยุดข้าวนึ่งเขาไม่ส่งข้าวนึ่งนะเขาไม่ส่งข้าวขาวเนี่ยแต่ผมว่าไม่นานหรอกไม่เกิน
อืมๆ
ไม่รู้นะกี่สัปดาห์ก็ไม่รู้อะผมก็ยังไม่รู้ว่าเพราะว่าการเมืองเขาเป็นยังไงผมไม่เข้าใจแต่เขาสั่งหยุดมาเนี่ยเพราะว่าให้เพื่อให้ข้าวบริโภคในประเทศเขาหรือว่าราคาเขาอัพลงมาอย่างไงผมก็ยังไม่เข้าใจตรงนี้
เนี่ย อ้อ ค่ะค่ะ อืม
แต่เราก็อย่าไปโอ้โหพอได้
เราก็ อย่าไปพึ่งปัจจัยภายนอก
ข้าวราคาสูง เรา
อืม
เหลิงกันแล้วพอมันลงมาแล้วก็มาโทษแหละ มาโทษสมาคมมั่งมาโทษรัฐบาลมั่งว่าทำไมอย่างเงี้ยก็มันก็มีนะชาวนาเรา
ข้าวราคาตกต่ำ อืม
ได้เอา
ค่ะ
ยิ่งได้เยอะยิ่งคือเราก็ไม่ได้โทษชาวนานะมันเพราะมันคือช่วงนี้ผมบอกแล้วมันเป็นนาทีทอง
อืม
นาทีทองเราจะมันจะยั่งยืนขนาดไหนถ้าอินเดียเขาประกาศ
อืม
ว่าส่งออกอีกเราก็จบ
ค่ะค่ะมันก็เป็นแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นแหละไอ้คำว่านาทีทองเนี่ยดังนั้นมันก็ต้องมีโครงสร้างพื้นฐานที่มั่นคงเนาะเดี๋ยวพอนาทีทองมันหายไปอะเราก็จะได้มาทำนาได้อย่างยั่งยืนอะเนาะมันก็หลายปัจจัยที่ยังคงต้องรอการแก้ไขกันอยู่นะคะ
ครับ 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 ครับ
โอ้
ครับผม
แหม่ยังไม่มีรัฐบาลเลยแต่ว่าอย่างน้อยได้ระบายขึ้นมาสักบ้างนี่สบายใจขึ้นมาบ้างไหมคะนายกปราโมทย์ <chuckles>
ผมไม่ค่อยเครียดกับรัฐบาลนะเพราะตอนนี้เพราะว่ารัฐบาลก็เพราะผมยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครไง
อ๋อ อืมก็ยังไม่ชัดเลยอะเนาะ
ยังไม่ชัดคือวันที่22จะตั้งได้หรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้แต่ก็ผมก็ตามอยู่นะ
เออ อืม ค่ะๆๆ
เพราะว่า เราก็พยายามตามอยู่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีเกษตรใครจะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ใครจะขึ้นมาเป็น่รัฐมนตรีทรัพยากรน้ำและสิ่งแวดล้อม
เออ ใช อาหน้าเก่าหรือเปล่า
ผมเน้นอยู่สาม
3 กระทรวงใช่3กระทรวงเนี้ยหลักเลยต้องรู้จริงเรื่องข้าวจริงๆนะคะ
กระทรวงเนี่ย อืม ครับ
อะสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรคือถ้าเกิดว่าสมมุติเขาตั้งได้ปุ๊บไม่รู้ล่ะถ้าเกิด3กระทรวงนี้เนี่ยจะเป็นคนใหม่หรือคนเดิมนะแต่เราก็อยากจะให้กำลังใจว่าจะมาช่วยแก้ไขปัญหาชาวนาเนี่ยนะคะอยากจะให้เขาทำอะไรเป็นอันดับแรกๆเลยนะคะอะเรียนเชิญสะท้อนเลยค่ะ
ก็ ผมก็จะฝากท่านว่าให้ลงมาดูเกษตรกรชาวนาชาวไร่เนี่ยที่สำคัญคือที่ผมเรียกร้องไปคือเรื่องแหล่งน้ำเรื่องพันธุ์ข้าวเรื่องพักหนี้
อืม อืม อืม
เรื่องปัจจัยการผลิต
ค่ะ
เรื่อง สวัสดิการชาวนาถ้าท่านทำได้
อืม
ชาวนาผมก็อยู่ได้แต่ขอให้ท่านลงมาให้ความสนใจให้มากหน่อยเพราะว่า
อืม
เราก็จะพยายามทำให้ดีเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองของเราเนี่ยเรา
ค่ะ
จะทำให้ดีที่สุดเรารับประกันว่าเราจะผลิต
นะ
ข้าวเพื่อส่งออกเพื่อบริโภคในประเทศให้ดีที่สุดครับ
จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีของคนไทยเนาะ
ครับ ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ ข้อมูลจากนายกปราโมทย์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ชาวนาไทยทั่วประเทศนะคะเราก็ยัง
ครับเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ผมด้วยนะ
คะได้ค่ะได้ค่ะไม่มีปัญหาเดี๋ยวส่งลิงก์ส่งซีดีให้นะคะ
ส่งลิงก์ ครับ ลิงก์ ครับครับผม
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะนายกปราโมทย์
ครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านนายกปราโมทย์เจริญศิลป์นะคะนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยค่ะก็เหมือนกับว่าเป็นการสนทนาพูดคุยได้แบบ ได้ คลายทุกข์กันนะเนาะมาปลดทุกข์กันหน่อยนะคะมาสะท้อนความรู้สึกกันหน่อยนะคะที่ผ่านมาปัญหาชาวนาไทยมีอะไรบ้างแล้วตอนนี้รัฐบาลอาจจะยังไม่นิ่งแต่เราก็ยังมีความหวังว่าถ้ามีรัฐบาลใหม่แล้วเนี่ยนะคะ3กระทรวงหลักๆที่ว่าไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงพาณิชย์นะดูแลเรื่องของกลไกราคาข้าวอะไรต่างๆเนี่ยนะคะต้องรู้จริงนะคะเรื่องของข้าวเลยนะคะแล้วก็จะได้ช่วยแก้ไขปัญหามิติต่างๆของชาวนาไทยกันนะคะเอาละค่ะช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจับข่าวคุยช่วงสุดท้ายค่ะ